ฮัลโหล ว่าจังใดเพื่อนสาว <laughs> คิดฮอดฉันบ่โทรหาฉันนี่ฮะ เป็นใดเป็นใด เป็นใดคะ สุขสำบายดีบ่ เอ้ยว่าสัน ฉันก็เห็นเธอหั่นละ อยู่ทั้งเฟซบุ๊กอินสตาแกรมแต่หยังนั่นละความเคลื่อนไหวของเพื่อนหัน ฉันไม่ได้อยากรู้เรื่องของเธอดอก แต่ว่ามันเห็นมันเด้งขึ้นเด้งขึ้น หาลังเทื่อก็คือมันใส่ คืออิจฉาอยู่จักหน่อย โพสต์ล่าสุดว่าสารหาคู่ลอยกระทงว่าสัน อีห่ามึงเอ้ย พูนค่ะ ไปล้างถ้วยล้างบ้วงเห็ดกับเขาให้พ่อให้แม่กินผุดอีห่า เขาบ่เป็นหมู่กูกูบ่บอกมึงดอก พ่อสุปีสุปีเอาโลดมึงสิเปลี่ยนหยังกระดอกกระเดียแท้คู่ลอยกระทงหั่น พ่อสุปี ก็ไปน้ำอีกไปกับคนอื่นสุปีสุปี ปีละคนปีละคนเปลี่ยนไปเรื่อยๆสร้างกูบ่แม่นพระแม่คงคาได้เด้ ยามมึงลอยกูจับกระทงดึกใส่งอนต่อมึงเบิ่งอีห่า คือโพดคือโพดแท้ มึงบ่แม่นหมู่กูกูบ่บอกได้ดิพูนค่ะ ล้างถ้วยล้างบวงเห็ดกับเขาวให้พ่อให้แม่กินพุ่น ชุดจะมาโพดมาพ่อแท้หาคู่ลอยกระทงถ้าใครไม่มีกระทงถ้าใครไม่มีคู่ลอยกระทงมาหาเราได้นะ โอ้ยจะเป็นมึงมันนามันใจคักเนาะ แล้วบ่น้ำบ่อาบจักเทื่อถ้วยกระล้างบ่ร้อน ยาสิโพดสิโพหลาย คันมึงบ่แม่นหมู่กูกูบ่บอกดอก กูสิบอกให้เด้อ ถามว่ากูอิจฉาบ่กูบ่เคยอิจฉามึงเลยชีวิตของมึงหั่น มึงได้เปลี่ยนผู้บ่าวสุปีสุปีกูบ่อิจฉามึงเลยเบิ่งตากูก็ได้กูบ่เคยอิจฉามึง เข้าใจกูบ่อีห่า สบายดีเนาะ ได้โพดว่าสั่นโพดโพบักโม่บักแตงบักแข้งบักเขือ กูก็คือเก่ากูนี่ละ บ่ได้ไปใส่มาใส่น้ำขาวดอกลอยกระทงนี่ก็บ่ได้ไปใส่ดอกเฮ็ดแต่งาน เฮ็ดเป็นตะรวยรวยกับบ่รวย เฮ็ดงานจะมาสั่น ยุ่งก็เซ็นหมอยเจ้าของอีกงานก็ได้ บ่ได้มีวาสนาไปเที่ยวไปใส่น้ำขาวดอก อยู่แต่บ้านแต่ซองเฮ็ดแต่งานเข้ามานอนกินก็ไปเฮ็ดงานเข้ามาอาบน้ำนอนออกไปเฮ็ดงานอยู่หั่นละ ถามว่ากูรวยบ่บ่บ่รวย อย่าสิโพดสิโพหลาย เรื่องผู้สอนหลอนซ้ายหั่น อีห่ามึงเอ้ย เออ คิดฮอดคือเก่าหั่นละ ว่างๆ ก็มาหาหมู่แหน่ บ่แม่นคิดฮอดเฉพาะยามสิยืมเงิน อีห่า ถามกูแน่ว่ากูสบายดีบ่ เมื่อยบ่ กินข้าวไป ถามกูแน่ค่ะ บ่แม่นว่าเดือดร้อนมาค่อยมาถามกูอีผาก ซังเว้ย เออ กูก็ฮักมึงคือเก่าหั่นละ หมู่ก็คือหมู่ เออ บ่ป๋าบ่ถิ่มดอก แต่มึงอะถิ่มกูตลอดเลย ลอยกระทงก็สิหาผู้ชายไปลอยอีกแล้วเนาะ สิบ่ให้กูถิ่มผู้เดียวนี่อีกแล้วเนาะ พากันลอยกระทงแหละพู้น พากันไปตอนรีสอร์ทเถียงนากองเฟียงกองหยังพู้น ไปเช่ารีสอร์ทเขาว่าซั่น จ้างว่าพามันไปสีมันตายดอกอีห่า เออ ส่ำนี่ล่ะคิดฮอด เว้าตรงๆ นี่ละ บ่แม่นหมู่กัน กูก็บ่เว้ากับมึงดีดอก ส่ำนี่กูคิดฮอดมึงเด้ออีหมอ อีห่า ปีใหม่พ้อกัน เออ ส่ำนี่ค่ะ